นี่ครับ ล้นมาจาก เหมืองนะครับ เหมืองอยู่ข้างบนข้างหน้านู่นนะครับ ที่เป็นต้นสนอยู่นะครับในลำเหมืองนั่นแสดงว่าน้ำนี่ล้นลำเหมืองแล้วนะครับ นี่ พลัง ขณะนี้ก็ เริ่มต่ำลงนิดหน่อย นะครับ แต่มวลน้ำก็ยังแรงอยู่ ซึ่งก็เป็นเกาะแล้วครับ ตรงนี้เป็นเกาะ ซึ่งมาตามหาสุนัขสองตัว ซึ่งติดเกาะอยู่แต่ก็ไม่ทราบว่าหาไม่เจอแล้ว